เฮ้ยแชมป์อะไรอ่ะอู้ยอยู่นอกบ้านวิ่งใหญ่เลย
เฮ้ยเหี้ยไม่งเลย เอาไอ้เหี้ยถังขยะแบงล่างกันเป็นโครงกระดูกเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมไม่เลย
มึงงงว่ะ
make sense
ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย
เหี้ยเลย
อะไรคือเมค
เกมเหี้ยเลยวะเนี่ย พี่เอาผมมาเล่นเกมอะไรนะพี่
กูก็ไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คะแนนมันเยอะกูไม่รู้อ่ะ
ปะ ปะ โอ้ยโอ้โหแล้วไม่กูโดนคนเดียวเนี่ย
อะไรวะกูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
กูโดนจำ
ไปแล้ว
กูก็โดนแต่
คนเดียวเลย
ห้า
กูงงอยู่เว้ยไม่ไม่เห็นน่ากลัว
สิบห้าโล
กูขำเนี่ย
อยู่ดีๆมันมีผียิ้มมาเนี่ย
สิบห้า Robux ไปแล้วอ่ะ
ไอ้เกย์
สิบห้า Robux อ่ะ
เอ้า
กูว่าแล้
มือของมือหาย
ไปแล้วอ่ะ
ว
ไปแล้ว
มันได้ทำอะไรไม่รู้เดินวนไปวนมาแบบก็มีแต่ขายของไอ้เหี้ยมันจะขายอะไรนักหนาวะ
ไอ้
เฮ้ย
ไม่เคยเล่นกันจบเลยแมปเดียวเนี้ย ในที่สุด
นี่ที่ไหนอ่ะ
แกก็มาถึงกระท่อมของคุณปู่
อืมเฮ้ย
เฮ้ย
ครับคุณโต
เอาล่ะ
สวัสดีครับคุณโต
แกต้องหากุญแจแล้วก็เข้าไปในบ้านจากนั้น ก็ เอาคุณปู่ออกไปเก็บแล้วบ้านหลังนี้จะเป็นของแก
เหี้ยอะไรนะ
<laughs> เก็บไง
กุญแจปู่มันเก็บ
อ๋อ
K E
กุญแจ
ได้แล้วครับ
P
กับตัวตลอดไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
คุณโต
เฮ้ย
ได้ไงล่ะครับ
อ๋อ
เฮ้ย
เราต้องหาปู่เหรอ
พี่
คุณปู่จะเก็บ
อะไร
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ผมเจอผมเจอปืน
limit แค่ยี่สิบจิกไหม
อุ้ยจริงปะเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยจริงปะเนี่ยน้องชายเฮ้ยแชมป์เจอปืนต้องซื้อดีว่าโอ
อะไรอ่ะ เว้ยมัน นี่มันปืนเก้าเก้า Robux ไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนเนี่ยปืนโก
้ย มันไม่นับเว้ย
ปืนปัญญาอ่อ
อย่า
เร็วทุกคนมาช่วยกันขุดหลุมคุณตาเร็ว
น
เร็วดิ
ตรง
เร็ว
ไหนตาไหนวะ
ไหนอ่ะ
ดิน้องนี่อยู่เนี่ยโอ้โหเซนส์การหาของพวกมึงนี่มันติดลบจริงๆเลย
ไหน เฮ้ยพี่โหเฮียหลุมมันเอ็กเลยสัตว์เอาขุดดิ
เร็วดิน้อง รีบขุดเลย
มึงขุดดิมึงมีพวก
ช่วยกันขุดเลย เอ้ยแชมป์อย่ายืนทับดิโอ้โหน้องชาย
หมดแล้ว
โอ้ยโอ้ยสยองไงมึงดูมึงดูคนตาเราไปคุณ เป็นคนแก่
เอ้ยน่ากลัวน่ากลัว
คนแก่คนแก่
เฮีย
คนแก่
กระดูก Roblox ไอ้สัตว์
กระดูกปีอะ
โอ้ คุณตาคุณตามึงทิ้งขยะไว้ในบ้านพ่อมึงตายได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะ
เอ้า พ่อมึงตายแล้วไง
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยกูโดนลักพาตัวกูโดนลักพาตัวทุกคน
เฮ้ยคุณตา
เอ้า
ฟานฟานโดนลักพาตัว
เอ้าเฮียละเอ้า เขาไปไหนละ
เอ้ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โอ้ เมื่อกี้มันแบบ
What the
อยู่ดีๆมันแบบมันวิ่งเองเลยเว้ยมันวิ่งแบบวิ่งอย่างไวอ่ะ
เฮ้ยผมเจอ อาร์ พี จี ว่ะเดียน
อะไร
โอ้ไม่
เอาไหม
ยี่สิบเก้า Robux
เอาไหมหุ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ย
โหมึงอ่ะโอ
กวาง
้
ผีหลอกวิญญาณเกย์ผีหลอกวิญญาณเกย์
ปืนปืน เอ็ม สี่โอ้โหร้อยสิบสี่ Robux ถ้าถ้าผมไปทำ
มึง
โอ้ย
มึงแขวนอยู่ทั่วบ้านแล้วก็ขายของไอ้สัส
ถ้าผมเอา เรือ มากเลยเนี่ย
โอ้ยมึงขายของทุกอย่างเลยด้วยมึงวางตรงไหนได้มึง
โอ้ดูที่นอนเน่าเลยเนี่ยที่นอนเน่าเลยเนี่ย
มันวางตรงพี่มันวางตรงไหนได้มันวางอ่ะมันวางเสร็จมันขายอ่ะ
โหกล้วย
กล้วยบอกไอ้กี้ไม่ใช่
ว้า
กล้วยแบบเมื่อ
ลื่นลื่นลื่น
โอ้ย
กี้แบบไม่สมดุลในสัตว์
โอ้ยลื่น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 โอ้ยลื่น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 
เอาอะไรเราต้องเอาถังขยะไปที่ไปไว้ทิ้งข้างนอกทิ้งนอก
เอาใครไปทิ้งข้างนอก
เฮ้ยผมทิ้งเองผมทิ้งเองผมทิ้งเองออกไปออกไปออกไป
ไปทิ้งใน dumpster ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไปชิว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 
เออทุกคนช่วยกันหิ้วไอ้แชมป์ออกไป
ไปปั๊บไปไป
นั่นแหละขยะ
ที่ตรงไหนวะ
เออให้มันหาไป อาพีจี
เฮ้ยแชมป์อะไรอ่ะอุ้ยอยู่นอกบ้านวิ่งใหญ่เลย
เฮ้ยเหี้ยไม่งเลย เอาไอ้เหี้ยถังขยะแบงล่างกันเป็นโครงกระดูกเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมไม่เลย
มึงงงว่ะ
make sense
เหี้ยเลย
ไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย
อะไรคือ make
เกมเหี้ยเลยวะเนี่ย พี่เอาผมมาเล่นเกมอะไรเนี่ยพี่
กูก็ไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คะแนนมันเยอะกูไม่รู้อ่ะ
ปะ ปะ Holy shit ทุกคนโอ
เอ้าก็ขโมยวางไว้อะ
โอนิซัน
มีเทียนห้าเล่มด้วย
โอเคต้องเลยแล้วกัน
นิซั นนิซันจิโก้อ่า
เราต้องไปพักเราต้องไปพักไปพักก่อนพักสมองอ่ะ
นอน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 โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ร้อนร้อน
เหี้ยหลอนแล้วมึงอ่ะพักสักหน่อย
อยู่พวกปัญญาอ่อนนี้ผมไม่แขวน
นี่นอนนอนนอน
มึงมึงเป็นเผ่ามังกรฟ้ามึงไม่เข้าใจอ่ะไอ้พวกคนรวย
ตัวเลี้ยวใครให้มึงตั้งรูปโมนาลิซาไว้ปลายเตียงไว้สัตว์ มึงก็ฝันร้ายไอ้เหี้ย อะไรมาวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอาไอ้เหี้ย
พอใจ
ใครมันละเมออะไรวะโอ้
เอออะไรวะ
ย
อะไรอ่ะ
โอ้
อะไรเนี่ย
ยไอ้ตัวอะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใครมันเอาอะไรไปไว้หน้าบ้านเนี่ย
เอ้ยเมาอะไรเหี้ยไม่น่าเลยดื่มหนักไปปีใหม่
เอ้ยมึงใครอ่ะ เออเออมันมันเออนอนต่อดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ บางอย่างเกิดขึ้นในกระท่อมนี้ แล้วใครมึงให้มึงมากระท่อม
อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตาย
โอ้ไม่นะไปแล้วห้าสิบห้า Robux ผม
อะ
มึงจื้อจริงดิ
มึงซื้อ
โอ้โห
ผมก็รู้ว่าจะน่ากลัว
ซื้อให้แชมป์ไอ้เหี้ยมอง
มึง
เหี้ย
มึง
คุ้ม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 
มึงนี่สมเป็นเผ่ามังกรฟ้าจริงๆเลย
คุ้มคุ้มคุ้ม
ไอ้พวกคนรวย
ไอ้เหี้ย
ก็นึกว่ามันจะน่ากลัว
มัน
ไม่นะห้าสิบห้า Robux ผม
แล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งแค่ jump scare นี่หว่า
เราต้องทำหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมา
เนี่ยเราจำสเกลวิวันไอ้ เหี้ย
jump scare อะไรฮะ
เฮ้ยมันไม่มันมันกระจอกไงเก้าสิบเก้า Robux ก็มันทำอะไรไม่ได้หรอก
เราต้องออกไปห้องเก็บของข้างนอก
ยิงเลยปุ้ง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 ยิงแล้วยิงแล้วปุ้ง
ไปเอาเทียน เหี้ยพ่อมึงตายเหรอไอสัตว์ฮะไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนกูแน่ไอสัตว์พวกมึงอ่ะเหี้ยมึงไหนไอสัตว์
โอ้ย แค่นี้พี่ตกใจเหรอนี่นี่นี่พี่พี่ไม่ใช่ลูกผู้ชายแท้จริง
แม่ง
พี่คือเกย์
เมื่อกี้มึงก็ตกใจไอสัตว์เมื่อกี้มึงเสียกับไอ้ห้าสิบห้าบล็อกเทียนอ่ะมึงก็ตกใจเมื่อกี้ ไม่เอามาหาอะไรอ่ะเหี้ย
นี่ไง wax candle เนี่ยใครได้ไปเนี่ย
ต้องวางแปดที่อ่ะ
เพชร
ใครเอาไปอ่ะ
โอ้โหไอแชมป์ เฮ้ยวางเทียนแท่งสุดท้ายแล้วเว้ยใครยืนตรงวงนั้นนั่นไง
อ้าวเหี้ย
เอ้าลื่นผมลื่น ผมลื่น
หาทำอุ้ยอะไรอะ
เอาหน้าต่างเปิด
เอาแล้วกูอยู่ใกล้หน้า
เอาหน้าต่างเปิด
เอาแล้วกูอยู่ใกล้หน้าต่างด้วย
เออเฮ้ยหน้าต่างเปิด หน้าต่างมันดูเอา
คือเขาเรียกอ้าว
กูโทเรียล
The Demon will randomly spawn in หนึ่งถึงสาม open window อยู่
โอ้มันจะ ต้องปิดหน้าต่าง
อ๋อ
คุณควร demon นะคุณควรที่จะปิดหน้าต่าง
ถ้าไม่ทัน
You must survive until the time end
สิบวิ ต้องปิดหน้าต่างเดี๋ยวเอ้ยเราประจำหน้าต่างเนี่ยมาประจำหน้าต่างประจำหน้าต่าง
เดี๋ยวกูไปจำ
ง่ายง่ายง่าย
มันมันมีสองบ้านอ่ะผมผมขอยืนมองแล้วกันว่ามาฝั่งไหนผมจะช่วยบอก
หน้าต่าง
เอ้ยเหี้ยดี
เดี๋ยวกูโอ้โหโคตรขี้ขาดเลยไอ้ไอ้ขี้ขาดเอ้ย
ปิดไงอ่ะ ปิดไงอ่ะ
มึงให้พี่ชาย
ไอ้พวกขี่ขาตาขาว
เฮ้ยแล้วไม่มีใครมาอยู่หน้าบ้านกูเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยอยู่นี่มันมาหน้าบ้านจริงด้วยมันอยู่หน้าบ้าน
มันปิดไงวะ
โอ้ย
กูไม่รู้จะปิดไงเอาเฮียแล้ว
เราลองไปเปล่า
กด E กด E ค้างกด E ค้าง เดี๋ยวมันจะโผล่แล้วก็กด E ค้าง
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวมันจะโผล่กด E ค้างทุกคนเออไม่อยู่ใครมีไม่มีใครอยู่หน้าบ้านกูจริงๆเนี่ย
เออเทียนอ่ะเทียนไปอยู่เทียนไปอยู่เดี๋ยวกูอยู่เทียนในห้อง
อยู่คนเดียวไปเลย
ไป ไปซะ ข้าไม่ต้องการคนขี้ขลาดข้าไม่ได้มีน้องชายขี้ขลาดอย่างเจ้า
<laughs> โอ้ไอกระจอกเล่นแบบโรงพยาบาลกัน
เออเมื่อวานโรงพยาบาลกลัวเฮียอะไรกันวะ
อุ้ย
<laughs> โอ้น่ากลัว
เออ เมื่อวานโรงพยาบาลกลัวอะไรกันอะ เข้าไปยังไม่เห็นน่ากลัวเลย เฮ้ยมีตัวอะไรอะ
ว้าว้า
แล้วมัน
ว้าว้าว้า
โอ้อย่างน่ากลัวพวกมึงเสกที่อะไรกันเนี่ย
ไม่โดน ไม่โดน
ตัวเครียดเลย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 
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผมโดน
กลัวกลัวเพื่อนเหลี่ยมไงไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวเพื่อนเหลี่ยม
จะเอาบัตรกรรมเนี่ยไอ้เหี้ยบัตรคำมึงไงไอ้เหี้ย เลยทำให้แชมป์ตกใจได้ไอ้เหี้ย
เอ้ยเราไม่ใช่ให้อาจารย์ตกใจดีก็คุ้มแล้ว
เจ้าบางอาจทำให้ข้าตกใจเจ้าระวังโดนตีนะ
ตอนสุดท้ายสุดมาทีทีหลายๆตัวแล้วก็ jump scare พี่ว่าเป็นไงแบบวินาทีที่หนึ่งแบบ
ซิก
jump scare
ซิกมาเขาไม่ขี้ขลาดกันหรอกครับ
โอ้จบแล้วหน้าต่างวันนี้มีมีตัวอะไรมาเลยเหี้ย
มันมาแต่หน้าต่างเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ย
อ่า
คนเปิดประตูคนแรกโดนเชื่อกูดิ
เนี่ย ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลย
คนสุดท้ายแล้วกันงั้นคนสุดท้ายนั่นแหละที่จะโดน
ไม่มีอะไรเลย
สำรวจข้างนอก
ไปทุกคน
ไปปิกอัพ
ขึ้น ซิ่งขึ้นกระบะซิ่ง
สำรวจอะไรวะ
กระบะซิ่งขับชิวแช่ขวา
ไปดูหลุมศพไปดูหลุมศพพ่อมึง
เฮ้ยกระดูกหาย กระดูกคุณตาหายไปไหน
เอาเฮียคุณตาแม่งออกไปแล้วไงออกไปหาของกิน
สรุปไม่ใช่กระดูกคุณตา คุณตาเป็นดูมคุณตาเป็นดูม ดูมกาย
จุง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 
กลับบ้านกลับบ้านนะ
เดินแล้วแม่งมาชนกระแทงเลย เอาด้วย ยา
บ๊ายบายบ๊ายบาย กลับบ้านเลย
มันมันให้คะแนนเยอะเพราะมี อาร์ พี จี
โอ้
มันได้ตังค์เยอะตอนเนี้ยเดี๋ยวน้องมันก็ได้ห้าสิบห้า Robux ไปแล้วอะ เห็นไหม
ลอยไปแล้ว อันนี้ภาพ Robux มันลอยไปแล้ว
อ้าว
อ๋อยังไม่จบ
It's not starting มันยังไม่จบ It's out of gas
เอาอะไรวะไม่มีแก๊ส
ไม่มีแก๊สของรถ รถไม่มีแก๊สรถแก๊สโซลีนอะ
โอ้โห กูว่าแล้วทำไมมันออ
ว่าแล้วมันต้องไม่จบง่ายขนาดนี้
รถไม่แก๊สโซลีนนะ
กว่าแล้ว
ไหนแก๊สมันก็ต้องมีนี่เนี่ยเครื่องตัดหญ้าเนี่ย
กูคิดไว้แล้ว
นี่อะไรอ่ะ
ขี่นะขี่เข้าสัญญา
เนี่ยมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วเขามันต้องออกหิวกลางคืนต้องออกมาหาของกินเนี่ยเชื่อเชื่อไหม
เออ นั่ง
เนี่ยเดี๋ยวมันต้องมี
พอด
อุ้ย
ปวดขี้อ่ะตรงนี้มีห้องน้ำอ่ะเดี๋ยวมันต้องออกมาขี้เนี่ยอะไร
พี่ พี่
มันมันมีเรื่อยมันมีมันมี
พี่
พอดเมืองผี
เรื่อย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรข้างนอกอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยปิดเสียงนี่
อะไรเนี่ย
What's that นั่นอะไรอะ
ว่ะ
It sound like my grandfather
เสียงเหมือนเสียงเหมือนปู
นั่นไงกูบอกแล้ว
เออ
เอาปูมึงออกมา
ปู่กูเป็น
เรือ
หาของกินเนี่ย
วินดิโก้ปู่กูเป็น
ดำน้ำ
Doom Slayer
แล้วก็ให้ไปสำรวจตรงถ้ำไหมเนี่ย
นม เรือดำน้ำ
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ดำลงไป
มันคนละปู่แล้วนะ
งั้นมีอะไรอ่ะอาจจะต้องวิ่งกลับมานะเตรียมตัววิ่ง
องค์ทรงเสียสละเพียงไหน
เฮ้ยดาบ
เฮ้ยดาบ
เฮ้ย
อ่ะปูปูไม่มี
ไอ้เทียนอย่าเปิดเทียน เทียนเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เทียนเดี๋ยวก็ได้เทียนเทียนเทียนอย่าเปิดเทียน
ทำไมปู่มันไม่กลายเป็นกระดูกแล้วอ่ะ
เออ เออนั่นดิ
ไม่มันอาจจะไม่ใช่ไงเหมือนที่กูบอกอะมันอาจจะไม่ใช่กระดูก
อ๋อเหรอ
อืม
จะเป็นแค่ภาพลวงตาที่เรามองเห็นอย่างนั้น
นั่นไงแก๊สกูว่ามันไม่ได้ง่ายๆแน่
แล้วทำไมแก๊สต้องอยู่ในนี้วะ
ผมทำเองผมทำเองผมขอลอง
ไม้ไงเหมืองไงแก๊สใช้ในการทำเหมือง
ขอ ผมขอเสียสละ ทุกคน
เชิด
ผมขอเสียสละในการครั้งนี้
ไม่ต้องหรอกมึงต้องไปคนแรกอยู่แล้วแชมป์
<laughs>
ผมจะเสียสละเอง
เตรียมตัววิ่งนะ
แป๊บนึง
ไปทุกคนวิ่งทุกคนวิ่งทุกคนวิ่งไปก่อนเลย อ่ะต้องเก็บสองอัน ไปทุกคนหนี หนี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 
วิ่ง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 อาจจะไปทางนี้ก็ได้นะ
เฮ้ยกูกูไม่กูไม่ไปคนแรกก็ได้กูไม่ไปคนแรก
เหี้ยแม่มึงเหรอ
กัน หนีดิ
มันไล่ผม มันจะเก
วิ่งอย่างไวเลย
มันไล่ผมอะไรนะ
เฮ้ยไอ้ปานปาน ปานท่าวิ่งแม่งอย่างเบียวเลย
ก็ไม่ไง
ท่าวิ่งแบบ
ไม่ยาว
เด็กเบียวโดนล้อไงเออเออกูไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วมึงล้อปมด้อยกู
เฮ้ยถ้าเราอยู่สู้กับมันเป็นไงวะ
กูปล่อย ultimate skill ใส่มึง
ก็ลองดิไอ้หมายังอ่ะตามมาทันเปล่า
เนี่ยถ้าเราเข้าในบ้านอะ ถ้าเราเข้าในบ้านอะพี่
ไม่เห็นตามมาเลยกระจอกอ่ะ ไปไปไปจุดจมไฟ มันให้เรากลับหรือว่าไงเนี่ย
จุดไฟอยู่ในบ้าน
มันให้เราไปจุดคำไฟหรือว่าเอาแก๊สมาเติมไหนเนี่ย
จุดแคมไฟก่อน
เอ้าแล้วมันจะอยู่ต่อมันไม่กลับอ่ะ
โอ้โหมึงจะอยู่นี่ โอ้มึงเจอขนาดนี้มึงยังไม่กลับอีกเหรอ
ยังจะพังอีก
I'm about to come.
เสียงอะไรอ่ะอันนี้น่ากลัวเบอร์เมื่อกี้ แต่เลย
กูแบบกูแบบอาบาตากะ
อืม
ใครไม่จงรักภักดีคนนั้นจะโดนฆ่า
อืม อ่า
<laughs> อ่านี่ไงสว่างแล้วป่ะ
เอ้ย เอ้ยโอ้โหเช้าแล้วนึกว่าจะเจออะไรสักหน่อยแม่ไม่เห็นเจออะไรเลย
แล้วมันนี่มี
โอ้โห
ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนไอ้สัตว์อ่ะไม่ใช่แม่งโดนปักอยู่นี่ว่ะ แล้วทำไมไอ้ซอลไรเฟิลอยู่หลัง <laughs> ทำไมไอ้ซอลไรเฟิลอยู่หลังคนนี้วะไอ้เหี้ยสีลอย เนี่ยเนี่ย
No Way Home เลยสไปเดอร์แมนภาคนี้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ตอนแก่
ไอ้เหี้ยนี่ homeless ไอ้เหี้ย ไม่มีบ้าน
Last Home สไปเดอร์แมน Homeless
เนี่ยมันควรกลับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมันยังจะไม่กลับอีกโอ้ยไปไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
สภาพ
โอ้ย
กูไม่สนอะไรละ
ไม่มีไฟฉายลอยได้
เออ แค่เนี้ย
โอ้จบละ
อ๋อทำไมมันง่ายจังเลย
This sound like
เฮ้ย
เฮ้ย ไอเด็กเบี้ยว
Where you go I go เอ้า
เฮ้ย เอา
ต้องได้ห้าสิบห้า Robux ผมไปแค่นี้เหรอ
จบแค่นี้เนี่ยนะ
ไม่เหรอไม่โอ้โห
เสียสิบห้า Robux ฟรีไอ้น้อง เฮ้ยอันนี้อะไร backroom backroom
Backrooms experience เอามาให้กูเล่นต่อเลยเหรอ
ไม่ต่อเลยเหรอต่อเลย
ไอ้เหี้ยดูดูมันมันให้มึงเสียตังค์ต่อด้วย
ต่อเลย
สี่คนพอดีสี่คนพอดี
ต่อว่าต่อว่า ต่อว่า
มา
ต่อ
มา
มามา
ต่อ
ต่อต่อ
มา
ต่อ
ต่อมาเว้ยเฮ้ยเขาแบบดีว่ะเนี่ยโอ้โหมันจะน่ากลัวโอ้โหเหี้ยไม่น่ากลัว
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้โหอุ้ยปื๊ดนี่เทียนเทียนเทียนมานี่ของเสียตังค์อยู่นี่
มันจะสู้
อุ้ย
คืนหนึ่งกูอยู่ไหน ไม่รู้
อ้าว ผมไม่รู้ไม่รู้
ไม่มีโลโก้
ผมก็ไม่รู้หรอก
เฮ้ย
เขาทำกันมาผมก็ไม่รู้
เฟรดดี้ฟัตแบร์เนี่ยเฟรดดี้ฟัตแบร์ตรงเนี้ยเออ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 
เฟรดดี้ฟัตแบร์
นี่อะไรอ่ะปืน
เออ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 
ไอ้ map แนวนี้แม่งวางปืนแล้วก็ขายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เออ เออ
map รวย
เรื่อง
ตรงนี้มี
แบบขายตรง
อาร์พี จี ไอ้สัตว์
insert ยู เอส บี ช่วยปิดเพลงก่อนได้ไหมเนี่ย
อะไรระเบิด
อะไรอย่างเนี้ย นี่อะไรอะเพื่อน
แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์เราต้องเก็บไปเสียบคอม
โอเค ไม่โดดไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแล้วมันก็กดโดนเก้าเก้า Robux แม่งเอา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 
จะ jump scare ใครก็ได้หนึ่งครั้งด้วยเก้าสิบเก้า Robux อะ
มึงฟังนี่อยู่แต่ว่ามึงติดอยู่ในบิดิติเก ความความหวังที่จะหนีได้นั่นไม่มีเลยเพราะฉะนั้น
มันมีอยู่แล้วมันจะแกวันเช้าห้าสิบห้าลูก
มึงต้องระวังไว้ตัวให้ดีห้องแถวนี้นะมันฆ่ามึงได้นะระวังด้วยแล้วก็มีเกย์แถวนี้โอเค
เอ่ม อืมพี่ อืม อืมห้าสิบห้า Robux อืม
แชมป์ไปไหนวะ ห้า Robux เท่าไหร่
เออจับไปแก
อีกแล้วไอ้สัตว์ โปไม่โปรโมทเลย Backroom เนี่ยนี่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
กลัวต่อไป map Five Nights Freddy แน่เลย
ทำไมมีมีมันเต็มไปหมดเลย
มีกล้องมีมีกล้องเลยมีกล้อง
ขายตรงนี่หว่า
เออ
เอาแล้วกลับมาที่คอมพิวเตอร์
กูรู้แล้วได้ได้ดาวเยอะ
โอเค โอ้โหสอนเยอะขนาดนี้ ไปดูคอมพิวเตอร์ดิ เอ่อเราต้องหาที่นอนน่ะ
โอ้ยโอ้โหแล้วทำไมกูโดนคนเดียวเนี่ย
อะไรวะกูไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
กูโดนจ้ำ
ได้แล้ว
กูก็โดนแต่
คนเดียวเลย
สิบห้าโล
กูงงอยู่เว้ยไม่ไม่เห็นหน้ากูไอ้สัส
สิบห้า Robux
โอ้
กูขำเนี่ย
เอ
อยู่ดีๆมันมีผียิ้มมาเนี่ย
อสิบห้า Robux ไปแล้วห้าสิบห้า Robux อ่ะ
ไอ้เกย์ กูว่าแล้
เอ้ามือของมือหาย
ไปแล้วอ่ะ
ว
ไปแล้ว
เฮ้ยอย่างนั้นมึงทำให้ไมเคิลตกใจได้นะ
เฮ้ยน้อยแล้วก็ตกใจแล้วตกใจมาสองคนละ
พวกมึง พวกมึงมันคนเลว
เออคุ้มคุ้มคุ้มเฮีย
แค่ห้าสิบห้า Robux พวกมึงใช้เงิน
แชมป์มึง แชมป์มึงช็อกเลยไหมไม่แชมป์ช็อกไปเลยเนี่ยนิ่งเลย
ในการทำร้ายคนอื่น <laughs> นิ่งเลย
อืมไม่ใช่บัตรอีกแล้วเพื่อน
อุ้ย
นี่ไงห้าสิบห้า Robux มานี่ไงห้าสิบห้า
ก็เพื่อนหนูนี่แหละ
Robux วิ่งไป
โอ้ยมัน
อันนี้ฟรีอันนี้ฟรี
มึงแล้ว
เฮ้ยแชมป์
เฮ้ย
โอ้
แชมป์
เหมือนเกย์เลยอะ
ไม่เห็นน่ากลัวเลยไอ้เหี้ย นอนอยู่ดีๆ
แชมป์แชมป์แชมป์
หันมาดู jump scare แม่งยิ้มหน้าแบบไอ้เนี่ย
แชมป์ แชมป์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 
ฮะ โอ้ขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ
ไปให้จบให้จบมา
อ่ะไปยิงกันไหม
มันปวดหัวมากเลยเนี่ย
ไปยิงกันไหมโอ้ยิงมายิงผมอยากยิง
เฮ้ยยังไม่จบเลย
มันได้ทำอะไรไม่รู้เดินวนไปวนมา
ไอ้
map ก็มีแต่ขายของไอ้เหี้ยมันจะขายอะไรนักหนาวะกูถามจริง
มาห้าสิบห้า Robux ผมไม่ได้ห้าสิบห้าผมหน่อยดี
ของมึงตั้งเงี้ยมึงล่อตาล่อใจมึงคิดว่ากูจะขายไอ้เวร
เฮ้ยดูเรื่องเขาก่อนเรื่องเขาสนุกเนี่ย
มาคุ้มห้าสิบห้า Robux ผมหน่อย
เนี่ยห้าสิบห้า Robux มันเสียไปแล้วเนี่ย
ได้มาคุ้มห้าสิบห้า Robux ผมหน่อยดี เร็วเลยมาคุ้มหน่อยดีห้าสิบห้า
ไอ้ตกใจเหี้ยตกใจมากเลยห้าสิบห้า
Robux
Robux ไม่งตกใจมากเลยอ่ะอ้า
แพ้น่ะดี
ตกใจ
ไอ้เหี้ย
น่ากลัว
ไอ้ต้องหาเอดิตี้เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วออกเกม
ผมก็ไม่ไหวแล้วออกเกมไม่ห้าสิบห้า Robux ทำให้ผมเสียได้ผมจะไม่เล่นอีกต่อไปไม่งั้นถ้าอีกแบบนึงก็จะกลายเป็นอีกห้าสิบห้า
ผ่านไป
Robux
ไปไอ้พวกขี้ขลาดนะมันกลัวเฉยๆเราไม่กลัวอยู่แล้วจริงไหม
เออ โอเคโอเค
โอ้จากจากหนึ่งร้อยสิบ
กลัวอะไร
ไม่ได้กลัวไอ้เหี้ยปวดหัวไอ้สัส
Robux หนึ่งร้อยสิบเจ็ด Robux เหลือเจ็ด Robux โอ้จากหนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ร้อยสิบ Robux
Robux เหลือเจ็ด Robux
มันไม่เหลือทำ
กูก็ไม่ได้ขอร้องให้มึงซื้อนะ
ซื้อมันเบี้ยเลย
ร้อยร้อยสิบ Robux กูไม่ได้ขอร้องให้ใครซื้อนะครับ
ยิงกันไหมยิงกันไหม Roblox ไหม Roblox ไหมไอ้ไม่ใช่ Roblox
โอ้ย
ไปเอลซูลูชันไหมอย่าฟันกันอ่ะกี่มันก็ได้นะ
กี่มัดนะกี่มัด ไอ้สุดท้ายเหรอได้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 